ถ้าเรารักในบางสิ่ง เราจะทุ่มเททำจนสุดความสามารถ เหมือนกับน้องๆเหล่านี้ที่แต่ง cosplay ด้วยความรัก วันนี้ Thai Cosplay จะพาทุกคนไปพูดคุยกับพวกเขา
สวัสดีค่ะ ชื่อแฮมคูลเลอร์นะคะอันนี้เป็น name cos cos มา แปด ปีแล้ว แล้วก็มาจากโคราชค่ะ อยู่กรุงเทพมาประมาณ สาม ปีแล้ว แล้วก็แบบชอบสังคมคอสที่แบบได้เจอมามาก ๆ เลย ก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ตัวคนเดียวมาตลอด แล้วก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะไปหาเพื่อนที่ไหน แล้วทีนี้พอเราได้มางานคอสเราหาเพื่อนแบบได้ง่ายมาก ๆ เลย พูดถึงโชลูแลนด์อ่ะทำให้หนูรู้สึกว่าผู้จัดงานเขาแบบ friendly กับหนูมากเขาแบบจัดแล้วก็แบบเหมือนให้คนมาใกล้ชิดกัน แล้วพี่เขาก็มีการแบบแบ่งบูธทำให้แบบคนเราได้เปิดโอกาสในการแบบมาขายของเริ่มที่จะมาทำอะไรต่อนี้อะไรเพื่อที่จะหารายได้
วันนี้นะคะคอสเป็นโรสจากเว็บตูนเรื่อง Top Owner ค่ะ เป็นเว็บตูนของพี่สาวนะคะที่แต่งขึ้นมาเองนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักในโรงเรียน แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางความรักของชายชายหญิงหญิง จะเป็นความรักใหม่ที่บางคนอาจจะไม่รู้สำหรับคนที่ไม่กล้าคอสนะคะ อาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าไม่กล้าหรือว่าแบบไม่มั่นใจในตัวเองนะเอ้ยคอสไปมันไม่เห็นไม่เห็นดีเลยไร้สาระอะไรประมาณนี้ การที่เราคอสครั้งแรกอ่ะมันไม่ได้ดีครั้งแรกหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะหนูก็ไม่ได้คอสดีครั้งแรกเหมือนกัน ต้องให้แบบคนรอบข้างหรือถ้าไม่มีคนรอบข้างที่คอยสนับสนุน เราก็ลองเปิดจากพวก YouTube Google หรือว่าจากทางเฟซค่ะ คนในสังคม cosplay น่ารักกันมาก จะช่วยตอบคำถามของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่หนูได้มา cosplay ได้ก็เพราะว่าครอบครัวของหนูเนี่ยเขาสนับสนุนทางด้านการ cosplay คุณพ่อก็จะเป็นคนแบบขับรถมางานคอส คุณแม่ก็จะช่วยแต่งหน้านะคะ ช่วยเรื่องคอนแทคเลนส์หรือว่าชุดต่างๆของตัวที่หนูคอสทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็พี่สาวนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นคนที่คอยช่วยถ่ายรูป แนะนำควบคุมการใช้เงินที่ใช้ซื้อชุดคอส เมื่อก่อนคุณพ่อหนูไม่ชอบ cosplay อย่างมากเลย แต่พอทีนี้มีน้าสาวคนนึงค่ะ เขา cosplay แล้วเขาทำรายได้ได้พ่อก็เลยคิดว่าเอ้ยมันก็ดีเหมือนกัน มันอาจจะทำให้เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้ลูกสาวเนี่ยหางานให้ตัวเองได้
ชอบ cos แนวผู้หญิงแบบว่ามันจะมีความเซ็กซี่อยู่ตัวละครที่เรา cos วันนี้ก็คือเป็นลิซ่าจากเกม Genshin Impact ครับอย่างผมอะ cos เพราะแบบว่าใจมันรักแล้วก็ประสบการณ์การ cosplay ของผมอะคือ ห้า ปีแล้วครับ ตอนนี้คือเน้นไปที่งาน prop แล้วก็การเก็บ detail ของชุด อยากให้ทุกคนอะโฟกัสเรื่องรายละเอียดของชุด แล้วก็การเอาใจใส่ตัวละครให้มากๆ เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็เปิดร้านทำ prop ด้วยบางทีผมก็บอกลูกค้าว่าเออถ้าเกิดจะทำ prop อะผมขอเวลาทำนานๆนะ เพราะว่าไหนๆคุณมาสั่งผมแล้ว ผมอยากทำให้ครั้งเดียวให้ดีที่สุดไปเลย
ชื่อรันค่ะ cos name เป็นฮารุเซกินะคะ แต่ง cosplay เป็นมาคิมะจาก Chainsaw Man ค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะ ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้แต่ง cosplay มา แปด ปีเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ของสังคม cosplay เนี่ยค่ะหนึ่งคือเสริมสร้างจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ได้ดีมากๆเลยค่ะ อย่างเช่น เราเนี่ยจะต้อง keep คาเป็น character นี้เราจินตนาการมันขึ้นมา เราสร้างวิกเอ่อทำ prop ทำอะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนเสริมให้เป็น character นี้จริงๆสวมวิญญาณนี้จริง ๆ ค่ะสองก็คือสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ค่ะ เช่นอาอาจจะออกบูธขายของงาน cosplay ที่เป็นรูปถ่ายของเราก็ได้เงี้ย
นอกเหนือจากการแต่ง cosplay แล้ว การ cover dance ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนรักและทุ่มเทกับมัน ซึ่งทางโชริวแลนด์ก็เปิดโอกาสให้น้องๆทุกเพศทุกวัยได้มาแสดงออกผ่านการ cover dance กิจกรรมนี้จัดขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา สร้างรอยยิ้ม สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่มาร่วมงาน Power Up ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปให้เต็มที่ ให้โลกรู้กันไป ว่านี่คือสิ่งที่เรารัก